วันนี้ผมจะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Locktech นะครับ Locktech New Lock ทำงานยังไง เวลาที่จะล็อก คุณก็สอดมือเข้าไปทางด้านใต้นี่นะฮะ ก็จะพบกับแกนสไลด์ สไลด์เลยครับผมทีเดียวอยู่เลยนะครับ นี่ก็ทำงานแล้วสำหรับ Locktech New Lock นะครับ ก็จะมี แสงไฟเตือนอยู่นะครับว่าตอนนี้ Locktech New Lock ทำงานเรียบร้อยแล้ว ส่วนจะปลดล็อกยังไงเหรอ ง่ายได้ไม่แพ้กับการที่ล็อกเลยนะครับ ปลดล็อกง่ายๆครับ เสียบกุญแจเข้าไป ล็อกที่หนึ่งปลดล็อกแล้ว ปลดล็อกที่สองแล้ว มาพร้อมกับระบบตัดสตาร์ทป้องกันการลืมปลดล็อก โดยใช้สายไฟชุด Y socket มาตรฐานโรงงานรถยนต์ และหมดปัญหาการล็อกตัวเองเมื่อถูกกระแทกจากด้านหลัง แค่นี้คุณก็ สามารถขับเคลื่อนรถยนต์แสนรักของคุณไปไหนต่อไหนต่อได้เลยนะครับ ง่ายดายมากสำหรับ Locktech New Lock Locktech New Lock สุดยอดอัจฉริยะนวัตกรรมที่เหนือกว่า